CH นะฮะถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับต้องฟังทางนี้ครับ
อืม
<laughs> และถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากชอบจัดอาหารให้สวยๆนะครับก็ต้องฟังคนคนนี้ด้วยเช่นกันคุณสุทธิพงษ์ สุริยะนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
Managing Director นะครับ
สวัสดีครับ
karb style Company Limited นะครับคนที่อยู่ในวงการก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
อืม อืม คุณขาบนั่นเองโอ้ตื่นเต้นชอบ
ทำไมอ่ะ ชอบใช่ไหมอ่ะสัมภาษณ์เอง
อ๋อ สัมภาษณ์เองเลยนะไปก่อน <laughs> คือทำหนังสืออาหารอยู่แล้วแล้วก็จะชอบคือสไตล์ของคุณขาบเนี่ยแพทชอบเพราะว่าจะดู
ครับ
clean clean เก๋ๆ
อืม
คือถ้าเรียกเอกลักษณ์หรือว่าสไตล์ของตัวเองเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบไหนอะคะ
ก็คือขายความเรียบง่ายคือความงดงามที่แท้จริง
อืม
อืม
นี่คือสั้นๆนะฮะ แล้วก็ขายความมีชีวิตชีวาและเป็นธรรมชาติของอาหาร
ของอาหารเอง
ครับ ไม่มี prop
โดยที่ไม่ต้องมาแต่งแบบว่า
ไม่จำเป็น
อืม
ฮะ
อ๋อไม่มี prop
ครับ ไม่เน้น prop
อ๋อแต่ปกติเราจะเห็นเวลาเขาจัดอาหารนี่ prop เยอะมาก
prop เยอะมากบางเล่มนี่แบบว่า
เออ
prop แทบจะบังอาหารหมดเลยซึ่งเราไม่เน้นเราต้องการให้อาหารมาเด่นเอง
เออ
ใช่ เพราะโดยหลักๆเนี่ยวิธีการที่จะทำอาหารให้สวยนะฮะ
อืม
เราต้องมาตีโจทย์นะว่าเรากำลังขายตัวของวัตถุดิบอาหาร
อืม
ไม่ได้ขาย prop
อืม
ถ้าวันหนึ่งตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจอาหารแล้ว ลูกค้าเขาจะซื้ออาหารนะฮะ
อืม
เขาจะไม่ซื้อ prop ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งที่เราทำงานกับธุรกิจอาหารแล้วเนี่ย prop ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเลย
อืม
เพราะว่าลูกค้าจำเป็นจะต้องขายตัวของ
อืม
Product
อืม
อืม
ขายมันให้ได้ให้อยู่ได้
อืม
ใช่ใช่
ด้วยตัวเอง
ถูกต้องถูกต้อง
เออแต่ว่าคุณขาบเนี่ยคือแพทย์อะรู้ได้ยินชื่อก็คุณขาบเป็น
อืม
food stylist ดังมากคือเราก็ดูผลงานมาแต่ยังไม่รู้เลยว่าคุณขาบเนี่ยก้าวเข้ามาสู่เส้นทางนี้ได้ยังไงอะคะมาเป็น food stylist ได้ยังไง
ก็หลักๆคือเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
ครับ
มากนะฮะแล้วก็ชอบเรื่องสไตล์ก็ดู
อืม
magazine อาหาร
อืม
มานาน ที่เป็นหลักๆนะก็จะเป็นดอนเฮ
อืม
มาร์ธสจวต
อืม
นี่เป็นสาวกเลย
ใช่โอ้
อืม
ดูมานานมาก
มาน่าสแพทก็ชอบมากเออ
<laughs> แล้วก็เห็นบอกว่าอาหารเขาเนี่ยเป็นอาหารที่คือเดี๋ยวนี้อาหารมันไม่ได้ลักษณะคือจะต้องแบบอร่อยแล้ว
อืม
มันจะต้องขายในเรื่องของรสนิยมแล้วก็สไตล์ด้วยเพราะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้มันเรื่องของมูลค่าเพิ่ม
อืมอืม
ต้องมีนะฮะ
อืม
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยต้องยอมรับเป็นเมืองของอาหารการกิน
ครับ
นะฮะแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยส่งเสริมเฉพาะในเรื่องของรสชาติที่อร่อยเท่านั้น
อา
แต่พอมองภาพรวมแล้วพออาหารไทยไปสู่สากลแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพคเกจจิ้งอาหารหรือสิ่งพิมพ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราสู้เขาไม่ได้
อืม เออจริง
อืม อืมเข้าใจ
เพราะว่าเราไม่ได้มองเรื่องสไตล์เรา
อืม
อืม
มองเฉพาะเรื่องของรสชาติอย่างเดียว
นึกถึงฝรั่งเศสเลยเนี่ย
อืม อา
อืม
แต่งเยอะสวยงาม
เออ
มีอาหารกระจึงหนึ่ง
ครับ
<chuckles> เออแต่อย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยจริงๆเลยบางอาหารอย่างคุกกี้ของคุณขาไปก็คือ packaging ก็เก๋มากคือเราจะต้องดูภาพรวมให้มันดูดี
ครับ ใช่
เพราะว่า
อืม
ใช่
แพทเจออย่างของไทยๆอย่างเงี้ย
อ่า
เพิ่งไปเจอข้าวตังมาอร่อยมากแต่ใส่แบบว่าเป็นพลาสติกธรรมดาผูกโบแดงซึ่งตอนแรกเราก็แบบจะกินดีไหมแต่พอชิมแล้วอร่อยมากก็เลยคิดว่าเออ
ไม่แต่ อันนี้คุณพูดถูกเลยหรือเปล่าเพราะว่าคนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะมองว่าทำไมจะต้องไปเสียเงินอะไรกับ packaging อาหารอร่อยคนก็ซื้อแล้วแต่ไม่จริงไง
อืม
แต่อย่างผมเนี่ยผมก็ซื้อ packaging นะ ไม่อันนี้ยอมรับนะฮะ
<laughs> เออจริง
คือไม่ใช่ว่าแพ็กเกจต้องหรูหรานะแต่มันต้องดูน่ากินอ่ะ
ใช่
ๆดูน่าเชื่อถือใน
อืม
ประมาณหนึ่ง
ใช่คือโดยหลักๆนะครับคุณรักก็คือว่าคือเวลาเราไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรก็ตามนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
เราจะชิมอาหารไม่ได้
อืม
สิ่งที่เราจะชิมอาหารไม่ได้คือชิมด้วยสายตา
อืม
แสดงว่าถ้า packaging สวย
ค่ะ
นั่นแปลว่ามันน่าจะอร่อยนะก็ลองซื้อมาดู
<chuckles> ค่ะ
อืม
นั่นแปลว่าการที่เราทำภาพลักษณ์หรือทำสไตล์ให้ของน่าทานเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราอยากซื้อ
อืม
อืม
แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าของสิ่งเดียวกันถ้าธุรกิจเดียวกันถ้าอีกคนออกมาทำอีกแบบหนึ่งนะฮะมันจะโดดเด่นแล้วก็แตกต่างโดย
อืม
อืม
ชัดเจนเลย
อืม
ผมก็เลยมาทำตรงนี้นะครับ
จริง
อืม
อืม
และอย่างคำว่า food stylist เนี่ยคือถ้าใครไม่ได้อยู่ในแวดวงอาหารอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะเขาทำเออทำไมต้องมีทำอะไรฉันจัดเองได้ไหมทำเสร็จแล้วฉันเอาใส่อาหารใส่จานแล้วก็ถ่ายก็ได้แล้วนี่แต่
อืม ทำไมต้องมี อืม อ่า อืม
food stylist จริงๆแล้วมีหน้าที่
มันมีหน้าที่อะไรครับ
อะไร
ก็หน้าที่หลักๆคือมองความแตกต่างของตัวของเมนูอาหารนั้น
อืม
ให้ดูโดดเด่นขึ้นวิธีการง่ายๆนะฮะคือยังยกตัวอย่างนะผมก็จะทำงานกับเชฟพ่อครัวเยอะนะฮะซึ่งต้องยอมรับว่าพ่อครัวหรือเชฟคนไทยที่อยู่เมืองไทยนะ เขามีทักษะที่ทำอาหารปรุงอร่อย แต่ว่าวิธีการที่เขาจะนำเสนอเรื่องของสไตล์ออกมาเนี่ยเขาทำไม่ได้เพราะเขา
อืม
อืม
ไม่มีความเป็นอาร์ต
อืม
ทำไม่ได้เลย
อืม
ฉะนั้นเวลาเขาทำอาหารรสชาติอร่อยแล้วเนี่ยกระบวนการคือว่าเขาลืมกระบวนการว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบอาหารเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสวยงามในตัวโครงสร้างทางสรีระเนี่ย
เอามาตกแต่งได้ อืม
คือเชฟเนี่ยเขาจะมองเรื่องของการปรุงให้อร่อยแต่
อืม
อืม
กระบวนการของ food stylist เนี่ยผมจะมองก่อนการปรุงก็คือว่าผมจะดูว่าในหนึ่งเมนูยกตัวอย่างเมนูต้มยำกุ้งนะครับ
อืม
อืม
ก็จะมีส่วนผสมอะไรบ้างผมจะวิเคราะห์เป็นแต่ละรายการเลย
อืม อืม
อืม
แล้วแต่ละตัวเนี่ยจะวิเคราะห์ว่าสวยอย่างไร
อืม
อา
และหลังจากนั้นก็ค่อยมีการจัดการเรื่อง ดูสีว่า contrast สีอะไรบ้าง
อืม
และดูในเรื่องของ
อืม
การหั่นการซอย
อืม
ว่าหั่นซอยยังไง
ต้องหั่นยังไงให้สวย
จะสวยแต่
อื
อืม
ว่าการหั่นการซอยทำยังไงจะต้องให้มันคงสภาพเดิมที่เป็นธรรมชาติให้คงเหลือมากที่สุด
ม
อืม
อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันนะฮะสิ่งที่เราทำมันจะต้อง อยู่ในเรื่องของเขาเรียกพาณิชย์ศิลป์คือความสะดวกในการทานจะต้องมี
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแล้วสวย
สวยอย่างเดียวเออ
สวยแต่ว่าการทานยุ่งยากก็ไม่ได้
อ
เออ
อันนี้คือวิธีการจัดการของ
ืม
food stylist
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเชฟ
อืม
ซึ่ง
อืม
แล้วก็พอทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ค่อยมาสู่กระบวนการปรุงให้อร่อย
อืม
นั่นแปลว่าเราจัดการเข้าใจวัตถุดิบก่อน
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอปรุงเสร็จแล้วมันก็สวย
อืม
อันนี้คือเมืองไทย ขาดเรื่องกระบวนการเบื้องต้นไม่ทำเลย
อืม
แสดงว่าพี่ขาบต้องทำงานกับเชฟโรงแรมดังๆถูกไหมฮะไม่ใช่
ครับทำมาเยอะใช่
อืม
แบบว่าเป็นเชฟนู่นเชฟนี่ไม่ได้นะ
อืม อืม
ครับ
ถูกไหมฮะ
เขาถึงบอกว่าอาหารบางทีอาหารที่ใช้ถ่ายเนี่ยอาจจะนำมากินไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องปรุงแต่งแบบอาจจะทำให้มันดูสวยกว่า
ใช่ใช่ ครับ
เวอร์เออ exaggerate ไปหน่อยอืม
ความเป็นจริงอันนี้จริงไหมคะ
ใช่มีส่วนแต่ว่าณตอนนี้นะฮะณตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นจาก
อืม
magazine จากฝรั่งเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยวิธีการง่ายๆคือพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับของที่ทานได้เลย
ค่ะ
อืม
อืม
แค่จัดการว่าใส่น้ำมันนิดหน่อย
อืม
นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ความสำคัญสุดของการตกแต่งอาหารคือหัวใจมันนะฮะ
อืม
จะต้องทำให้อาหารนะกินได้ก่อน
ค่ะ
อืม
อาหารต้องกินได้ด้วยตัวมันเองและสวยด้วยตัวมันเอง
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งแล้วค่ะ
อืม นี่คือหนังสือที่ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
หนังสือแต่ละเล่มนี่มีความแตกต่างกันยังไงอย่างเช่นเล่มนี้คือ
เล่มนี้ Food and Travel Lao จริงๆแล้วเล่มนี้เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์
อา
อืม
นะ
ของเรานี่เอง
เอาที่นี่เลย
ที่นี่เลยฮะ
เออ
<laughs> ก็ออกมาเป็นภาษาอังกฤษที่จริงแล้วอาหารลาวเนี่ยกับอาหารไทยเนี่ยใกล้เคียง
<laughs> ใกล้เคียงอืม
กันมาก
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ว่าผมอยากจะนำเสนออาหารที่ง่ายๆที่คนรู้จักดีก็เลยมองไปที่อาหารลาว
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็พยายามที่นำเสนอคือขายเสน่ห์ของความเป็นเมืองมรดกโลกคือหลวงพระบาง
อืม
อืม
ก็พยายามที่จะขายในเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะ แล้วก็การสัมภาษณ์บุคคล แต่ว่า
อืม
ทั้งหลายแหล่เนี่ยคือ พยายามนำเสนอคืออาหารให้มันดูออกมาเรียบๆง่ายๆ
ค่ะ
อืม
โดยที่คืออาหารลาวก็คือเป็นอาหารที่เราคุ้นเคยอาหารอีสานอาหารอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
แต่ว่าอาหารหลวงพระบางเนี่ยมันมีข้อแตกต่างคือมันเป็นอาหารราชสำนักหลวงพระบาง
ค่ะ
ผมก็พยายามที่จะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างภาพสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ก็เลยพยายามที่จะผมเป็น food stylist อยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะนำเสนออาหารลาวเนี่ย
อะฮะ อืม
เป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่ว่าการตกแต่งสวยงามเป็นแบบฝรั่งไปก็ทำออกมาเล่มนี้ก็ได้รางวัลตำราอาหารดีเด่นของโลกเมื่อปีที่แล้ว
อืม อื ม อื
อ๋อจริงเหรอฮะ
ม
ใช่ครับ
ตำราอาหารดีเด่นเลยเหรอ
เห็นบอกว่าขายดีที่ลาว
ครับ ขับขายดีที่หลวงพระบาง
คือตอนแรกเห็นปุ๊บเนี่ยอุ๊ยหนังสือเก๋มากนึกว่าเป็นพวกแบบว่าแนวอาหารฝรั่งอะไรอย่างงี้แน่
อ๋อไม่ค่อยเห็น
ครับ
อุ๊ยทำไมเป็นอาหารลาวก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอะไรอย่างงี้คือเรียกว่าสอดแทรกกันเข้าไปได้ลงตัวมากค่ะเล่มนี้
อืม
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่
อืม
KARB STUDIO เนี่ยคือเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจอาหารไทยและเอเชีย
อืม ค่ะ
อืม
ที่มีรสชาติดีมีสรรพคุณและสมุนไพรดีอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ขาดเรื่องของดีไซน์หรือสไตล์
อืม
ผมเปิดตรงนี้มาเพื่อต้องการที่จะสร้างตรงนี้
ค่ะ
อืม
แค่นั้นเอง
คือรับทำอะไรบ้างคะขาบ
ก็มีเป็น food stylist ก็ตกแต่งอาหาร
ก็แต่อาหารเออ
ให้กับหลายๆที่ที่เป็นลูกค้าหลักๆก็คือโอ
อืม
อืม
ปงแปง
อ
อืม
ภาพทั้งหมดโอปงแปงเนี่ย
า
อ๋อเหรอฮะภาพทั้งร้านไปเลย
เป็นผลงานผม ใช่ครับ
อ๋อเวลาที่เขาจะถ่ายภาพ
ใช่
อ๋
ภาพโปรโมชั่น
ประกอบภาพ
อ
อยู่ตาม
อา
อุบลเพนน่ะ
ร้าน
อา
โอบอง
<laughs>
เออโอ๊ยตายแล้วเรียกเสีย
แปงนะ
เออโอเคอุบลเพชรนะคะแล้ว
ครับแล้วก็ packaging อาหาร
อา
ก็ทำให้เยอะเลยฮะ
อ๋อ
อืม
ก็มีทำให้ทั้งของS&P
กำลังจะพูดเลยว่า
อ๋อ
นะครับ
สไตล์เนี้ย
อ๋อเออใช่สไตล์เหมือน S&P เลย
เออ
วานิลา
นะครับ แล้วก็มีทำให้ ของเดียโรกาแฟเดียโร
อืม
แล้วก็โอปงแปง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำสิ่งพิมพ์ก็มีเนี่ยฮะของเล่มสีฟ้า
อืม แพลนทะเล
ของพานทะเล
อืม
ค่ะ
นะฮะเล่มนี้ก็ได้รางวัลเป็นตำราอาหารดีเด่นประเภทธุรกิจอาหารแช่แข็ง
เออ
เป็นตำราอาหารดีเด่นของโลกเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือเราต้องส่งเข้าไปประกวดด้วยตัวเอง
ครับด้วยตัวเอง